ยำแซลมอนแอปเปิลเลิศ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 บอกเลย เจ๊ชื่อปอนะ เป็นเจ้าของร้านบ้านนี้มีตำ by อีดำแซ่บเพราะว่าตอนสมัยเด็กๆ ตัวดำเอาชื่อตัวเองสมัยเด็กๆดีฟ้า เพราะว่าญาติๆพี่น้องเรียกและติดหูว่าอีดำแซ่บแต่ส้มตำหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เจ้าของร้านอาจจะไม่แซ่บ <laughs> วันแรกที่เจ๊เปิดร้านเลยขายได้ห้าร้อยบาท ไม่มีหน้าร้าน ไม่มีโต๊ะให้ลูกค้านั่ง แฟนบอกว่าจะอยู่กันได้ไหมเนี่ยขายได้วันละห้าร้อยอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามรายได้เริ่มหลักพันเริ่มขึ้น สองพัน สามพัน จนมาถึงต้นเนี้ยห้าหกปีแหละรายได้ก็โอเคเลยเราส้มตำของเจ๊เจ๊การันตีเจ๊ไม่ใส่ผงชูรสถ้าเราใช้วัตถุดิบดีๆใช้น้ำตาลดีๆน้ำปลาดีๆไม่จำเป็นเลยผงชูรสไม่ต้องใส่ทีละเจ๊เปิดอยู่ปากทางทางเข้าเนี่ยเจ๊คิดไปคิดมาว่าเฮ้ยเราควรมาเปิดที่บ้านดีกว่าเพราะที่บ้านเราเนื้อที่ก็ก็มีลมมีลมมังคุดบางคนเขาก็ไม่ไม่ได้เห็นด้วยกับเจ๊นะว่ามาเปิดในนี่คือใครจะมากินของมึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พูดตรงๆเปิดสมัยเปิดแรกๆนะมีแต่คนแบบดูถูกอ่ะใครจะเข้ามากินในนี่ไม่ได้ติดถนนไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เจ๊ก็แบบไม่ได้สนใจอ่ะเพราะเจ๊มั่นใจว่ารสชาติของเจ๊อร่อยอ่ะเราขายไปเรื่อยๆเดี๋ยวลูกค้าก็ติดเองยำกะปิขนมจีนเจ๊ขอเสนอเลยเจ๊ใช้กะปิในชุมชนตำบลมาบคาเพราะว่าของเขาไม่เค็มมากสามารถเอามาปรุงตำยำกะปิในสูตรของเจ๊เนี่ยคือโอเคเลยยำแซลมอนแอปเปิลสมัยเจ๊เปิดร้านใหม่ๆวันนั้นมะม่วงหมดลูกค้าสั่งยำแซลมอนเฮ้ยจะเอาอะไรใส่ดีวะหันไปเห็นแอปเปิลเฮ้ยเอาแอปเปิลดีฟ้าเว้ยลองชิมเลิศทำมาหน้ามังคุดนาทุเรียนเจ๊จะมีเมนูของเจ๊เลยทุกปีตำมังคุดตำทุเรียนอีกเมนูหนึ่งคือหมูผ่าชะอมต้นหอมผักชีไม่มีว่ะแฟนเจ๊เลยบอกว่าตัวเองเขาเห็นชะอมอยู่กำนึงนะเอาได้ไหมลองใส่ไหมเจ๊บอกก็ลองใส่ดูทำไปทำมาหั่นใส่ไปเลิศบอกเลยเลยกลายเป็นหมูผ่าชะอม
ของเราดี พอแฟนกินแล้วแฟนบอกว่าเอาได้ไหม
เขาว่าเอาได้เออจ้า <laughs> เจ๊ป๋อก็ขอฝากร้านด้วยนะบ้านนี้มีตำ by อีดำแซ่บร้านจะอยู่เลยวัดกระเฉดไปนิดนึงร้านลับๆของเจ๊ป๋ออยากให้ทุกคนรู้จักเข้ามากินอาหารแซ่บๆมีหลายเมนูนะจ๊ะเชิญชวนเลยจ้ะแล้วขอขอบคุณกลุ่มปตทที่มาโปรโมทร้านให้บ้านนี้มีตำ by อีดำแซ่บนะคะขอบคุณค่ะ